สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูอภิญญาเศรษฐาอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องของเลขนัยสำคัญเนาะอ่ะเดี๋ยวนักเรียนจะได้รู้ว่าเลขนัยสำคัญนะคะเขามีการคิดตำแหน่งจุดทศนิยมอะไรยังไงนะคะเขาจะนับตำแหน่งเลขนัยสำคัญยังไงเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในคลิปนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณครูจะเป็นการเขียนบรรยายนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูสำหรับเลขนัยสำคัญเรื่องแรกเลยเนาะจะได้เป็นการไม่เสียเวลานะคะอ่ะทำไมเราถึงต้องมีการเรียนรู้เรื่องเลขนัยสำคัญเพราะว่าอย่างเช่นนะคะเวลาที่เราอ่านปริมาตรในสารเคมีมันมาเกี่ยวข้องกับวิชาเคมีของเราด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะคณิตศาสตร์เนาะอ่ะอย่างเวลาเราอ่านอุปกรณ์เคมีนะคะมันก็จะมีอุปกรณ์เคมีอย่างเช่นปิเปตเนี่ยจะมีความไม่แน่นอนที่กระเป๋าบอกเราไว้นะคะตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมอ่ะก็คือความไม่แน่นอนบวก ศูนย์จุดศูนย์สาม มิลลิลิตรเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเลขนัยสำคัญนะคะเราก็จะต้องรายงานเป็นสองตำแหน่งก็คืออย่างนี้ถ้าเป็นประหลอดยี่สิบห้ามิลลิลิตรนะคะเราก็ต้องเป็น ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ มิลลิลิตร หากเราเขียน ยี่สิบห้าจุดศูนย์ มิลลิลิตร แบบนี้ก็ผิดหรือว่ามีศูนย์สามตัวแบบนี้ก็ผิดนะคะเพราะฉะนั้นดูตำแหน่งเลขนัยสำคัญด้วยว่ามีกี่ตำแหน่งหรือว่าทศนิยมข้างหลังกี่ตำแหน่งนะคะอย่างเช่นขวดวัดปริมาตรมันบอกว่ามีความไม่แน่นอนบวก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียนรายงานทศนิยมกี่ตำแหน่งคะสองตำแหน่งเวลาเขียนรายงานก็ต้องเป็นทศนิยมสองตำแหน่งถ้าเขียนมาสามตำแหน่งแบบนี้ก็ผิดหรือตำแหน่งเดียวแบบนี้ก็ผิดหรือไม่จะเป็นเครื่องชั่งเครื่องชั่งตรงนี้เป็นเครื่องชั่งสี่ตำแหน่งสังเกตนะคะว่ามันจะมีความไม่แน่นอนหรือความคลาดเคลื่อนเนี่ยอยู่ทั้งหมดสี่ตำแหน่งก็คือไม่ควรเกิน ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ดังนั้นเวลารายงานผลก็ต้องรายงานให้เป็นสี่ตำแหน่งแบบนี้นะคะถ้ารายงานเป็นห้าตำแหน่งหรือสามตำแหน่งหรือสองตำแหน่งอย่างเงี้ยก็คือผิดเพราะฉะนั้นเลขนัยสำคัญจึงสำคัญมากๆนะคะสำหรับเรื่องนี้เนาะอ่ะทีนี้ก่อนอื่นเลยนะคะนักเรียนเราจะเริ่มจากที่เลขนัยสำคัญน้อยๆไปก่อนก็คือตัวเลขศูนย์นะคะอ่ะตัวเลขศูนย์อ่ะตัวเลขศูนย์นะคะถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญนะคะเขาให้ถือว่าศูนย์นะคะเป็นเลขนัยสำคัญอ่าศูนย์ให้ถือว่าเป็นเลขนัยสำคัญยกเว้นอ่าอย่าลืมนะมีข้อยกเว้นนะยกเว้นศูนย์ที่นำหน้าตัวเลขทั้งหมดนะคะอ่า อย่างเช่น อ่า ถ้าเราเห็น สามห้าแปด แบบนี้ มีเลขนัยสำคัญกี่ตัวคะ อ่า ไม่มีศูนย์เลย ก็แสดงว่ามีเลขนัยสำคัญ สามตัวใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมุติว่ามีศูนย์นำหน้าล่ะ ศูนย์จุด หนึ่งสองสาม อ่ะ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ สามห้าแปดสอง อันนี้จะมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด อ่า นับนะคะ คุณครูบอกแล้วว่าศูนย์ข้างหน้า ไม่มีความหมาย ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ดังนั้นมีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สี่ตัว แต่ถ้าเป็น สามศูนย์ห้าจุดเก้า บ้าง อันนี้จะมีเลขนัยสำคัญ ศูนย์ ถ้าไม่ได้อยู่ข้างหน้ามีความหมายนะคะ เราก็จะนับไปด้วย หนึ่ง สอง สาม สี่ มีเลขนัยสำคัญทั้งหมด สี่ ตัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเป็นศูนย์ เรานับเป็นเลขนัยสำคัญนะคะ ถ้าอยู่ตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่ตำแหน่งหน้าตัวเลข จะ เป็นนับเป็นเลขนัยสำคัญ แต่ถ้าเป็นศูนย์หน้าตัวเลขอย่างตัวนี้ อ่า สี่ตัวนี้ เราจะ ไม่นับนะคะ เราจะไม่นับ โอเคไหมคะ อ่า โอเคนะ อันนี้ก็คือ ศูนย์ อ่า ต่อไป ถ้าหากเป็นเลขยกกำลัง ถ้า เป็นเลขยกกำลังบ้างนะคะ เป็นเลขยกกำลัง ให้นับแบบนี้นะคะ สมมุติ สี่คูณสิบ กำลังห้า อันนี้จะถือว่ามีเลข นัยสำคัญ หนึ่งตัว อ่า เลขยกกำลังนับดังนี้นะคะ นับดังนี้ อ่า นับดังนี้ เขียนไว้แบบนี้ดีกว่า ถ้าสมมุติว่าเป็น สี่จุดศูนย์สอง คูณสิบกำลังห้า อันนี้ศูนย์อยู่ตรงกลางเรานับนะคะ ก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม เลขนัยสำคัญ สาม ตัว อ่ะ ถ้าเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ แบบนี้ล่ะ อ่า บางคนถามถ้าเป็น สี่จุดศูนย์ศูนย์ ถ้าข้างหลังเป็น ศูนย์ สองตัวเลยล่ะคะ ถ้าข้างหลังเป็น ศูนย์ สองตัว ไม่ใช่ศูนย์ที่อยู่ข้างหน้า เราก็นับนะคะ ก็เป็นเลขนัยสำคัญทั้งหมด สาม ตัว แบบนี้เนาะ ก็คือต่อให้ศูนย์มันจะอยู่ข้างหลังก็ตาม เราจะนับเป็นเลขนัยสำคัญหมดจะมี สิบ ตำแหน่ง เราก็จะนับเป็น สิบ ตัว โอเคไหมคะ แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามศูนย์มันอยู่ข้างหน้า เราถึงจะไม่นับเนาะ โอเคนะคะ อ่ะ ทีนี้ตัวที่เริ่มสับสนเลยก็คือ ถ้าเลขนัยสำคัญเป็น ห้า นี่แหละ อ่ะ มาดู ตัวเลขนะคะ ตัวเลขตามหลัง อ่ะ เลขนัยสำคัญ ตัวเลขตามหลัง ตามหลังเลขนัยสำคัญนะคะ ตัวสุดท้ายเนาะ อ่ะ มากกว่าห้า มากกว่าห้านะคะ อันนี้ปัดขึ้น ปัดขึ้นนะ แต่ แต่ถ้าน้อยกว่าห้านะคะ อันนี้ให้ไม่ใช่ปัดลงนะคะ ให้ปัดทิ้งเลย ให้ปัดทิ้งเลยนะคะ ก็เอายังไงดี อย่างเช่น อ่า อย่างเช่น เก้าจุดสี่เจ็ด อ่า เก้าจุดสี่เจ็ด มาดู ตัวสุดท้ายนะคะ เป็นอะไร เป็นเจ็ดนะคะ ซึ่งเจ็ดเนี่ย มากกว่าห้า ดังนั้น ปัด ปัดขึ้นใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็น คำตอบเลยก็จะเป็น เก้าจุดห้า อ่า แบบนี้ แต่ถ้าเป็นอันที่สองบ้าง อันที่สองเป็น ห้าจุดสองสาม ห้าจุดสองสาม อ่ะ ดูตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายเป็นสาม สามมันน้อยกว่าห้า ดังนั้นทำไมคะ ตัดทิ้ง ตัดทิ้งใช่ไหมคะ ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ ห้าจุดสอง นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบเนาะ งงไหมคะ ถ้าปัดขึ้นก็คือจากสี่ จาก เก้าจุดสี่เจ็ด ก็จะเป็น เก้าจุดห้า แต่ถ้าตัดทิ้งก็คือจาก ห้าจุดสองสาม ก็เป็น ห้าจุดสอง ธรรมดาเนาะ อ่า ต่อไปนะคะ มาดูเกี่ยวกับ ห้า อีกอันหนึ่ง เขาบอกว่าถ้าตัวเลขนะคะ ตามหลังเลขนัยสำคัญตัวสุดท้ายเป็นเลขห้า อ่ะ มาดูกรณีนี้ ตัวเลขตามหลังเลขนัยสำคัญ ตัวสุดท้าย เป็นเลขห้านะคะ อ่า มาดู เลขที่ตามหลังเลขนัยสำคัญตัวสุดท้ายที่เป็นห้า อย่างเช่น อ่า ถ้า เป็นเลขคู่ อ่า ในกรณีแรกนะคะ ถ้าเป็นเลขคู่ หรือ หรือเลขศูนย์นะคะ ให้ ปัด เลขห้าที่ ตาม ทิ้ง อย่างเช่นเอาง่ายๆ อ่า เอาไงดี แปดจุดหกห้าศูนย์ อ่ะ หนูสังเกตเลขนัยสำคัญตัวสุดท้ายเป็นห้าใช่ไหมคะ เลขที่ตามถ้าเป็นเลขคู่ อ่ะ ถ้าเป็นเลขคู่หรือว่าศูนย์ ให้ปัดเลขห้าทิ้งไปเลย อ่า ให้ปัดเลขห้าทิ้งไปเลย ก็จะเป็น แปดจุด แปดจุดหก อ่า เป็น แปดจุดหก นะคะ เป็น แปดจุดหก ก็คือ ถ้าหากเลขห้าเป็นตัวสุดท้าย อ่ะ ตรงนี้เดี๋ยวงง เอาเป็น แปดจุดหกห้า อ่า หรือ แปดจุดหกห้า นะ หกห้าศูนย์ หรือ หกห้า ตัวสุดท้ายเขาให้ตัดห้าตัวสุดท้ายทิ้งไปเลย เห็นไหมคะ สังเกตว่าห้าคือตัวสุดท้ายตัดทิ้งไปเลย ก็จะเหลือแค่ แปดจุดหก เฉยๆนะคะ แต่ แต่อีกกรณีนะคะ ถ้า เป็น ถ้าเป็นเลขคี่ นะคะ ให้ปัดห้า ที่ตาม ทิ้ง แล้ว บวก ตัวสุดท้ายนะคะ เพิ่ม จากเดิม ไป หนึ่งค่า อ่ะ ถ้าเป็นเลขคี่นะคะ ให้ปัดเลขห้าที่ตามทิ้ง แล้วบวกตัวสุดท้าย เพิ่มจากเดิมไป หนึ่งค่านะคะ อย่างเช่น เจ็ดสิบสองจุดสามห้า หรือ เจ็ดสิบสองจุดสามห้าศูนย์ เขาบอกว่าไงคะ อ่ะ เลขเห็นไหมคะ เลขห้าลงท้ายนะคะ แต่เลขข้างหน้าห้าเป็นไง เลขข้างหน้าห้าเป็นไงคะ เป็นเลขคี่ เป็นเลขคี่ ดังนั้นเขาบอกว่าให้ตัดห้าทิ้ง ตัดห้าทิ้งแล้วบวกค่าตรงนี้เพิ่มไปเท่าไหร่ บวกเพิ่มไปหนึ่งใช่ไหมคะ มันก็จะเป็นเท่าไหร่คะ เจ็ดสิบสองจุดสี่ แบบนี้ โอเคไหม อย่างตัวนี้เป็นห้า แต่เลขข้างหน้าห้าเป็นอะไรคะ เป็นเลขคู่ เป็นเลขคู่ เลขคู่เขาบอกว่าให้ตัดเลขห้าข้างหลังทิ้งเลย ก็จะเป็น แปดจุดหก แต่ถ้าเป็นเลขคี่ให้ตัดเลขห้าทิ้ง แล้วบวกเลขตัวนี้เพิ่มไปหนึ่งค่า ก็จะเป็น เจ็ดสิบสองจุดสี่ นะคะ อันนี้ก็คือหลักของมันนะคะ ทีนี้มาดูกรณีเลขห้าอีกกรณีหนึ่ง กรณีเลขห้าอีกกรณีหนึ่งเขาบอกว่าตัวเลขที่ตามหลังเลขนัยสำคัญนะคะ ตัวสุดท้ายเนาะ เป็นห้า อ่า เป็นห้า และมีเลขตามหลังเลขห้านะคะ ตามหลังเลขห้าอีกทีหนึ่งนะ ตามหลังเลขห้า ไม่ว่าเป็นเลขอะไรก็ตาม คุณครูอธิบายเป็นภาษาพูดเลยนะ จะได้เข้าใจนะคะ ยกเว้น อ่า คุณครูวงเล็บให้ ยกเว้น ศูนย์ อ่า เมื่อให้เราทำนะคะ ทำการปัดเลขห้าทิ้งนะคะ เมื่อปัดเลขห้าทิ้ง แล้วต้องบวกนะคะ แล้วต้องบวกหรือว่าต้องเปลี่ยนเลขนัยสำคัญนะคะ ให้มีค่า ให้มีค่า เพิ่มขึ้นหนึ่ง เสมอ อ่ะ สมมุติว่ามีตัวเลขตัวเลขหนึ่งอย่างเช่น หนึ่งจุด สองสี่ ห้าสาม อ่ะ หนึ่งจุดสองสี่ห้าสาม เขาบอกว่า ถ้า ถ้ามีตัวเลขใดใช่ไหมคะ ตามหลังเลขห้า อ่า ถ้าตัวสุดท้ายเป็นห้า อ่ะ ตัวนี้คือห้า และมีตัวเลขตามหลังเลขห้า เลขตามหลังเลขห้าก็คือเลขสาม ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ยกเว้นศูนย์นะคะ เขาบอกว่า ให้ปัด เลขห้าทิ้ง แล้วเปลี่ยนเลขนัยสำคัญให้มีค่าเพิ่มขึ้นหนึ่งเสมอ ให้เราตัดตั้งแต่เลขห้าไปเนี่ยทิ้งไป แล้วให้เปลี่ยนเลขนัยสำคัญตัวสุดท้ายเนี่ยก็คือสี่ใช่ไหมคะ ก็คือตัวหน้าห้าเนี่ย ให้บวกหนึ่งเสมอ มันก็จะเป็น หนึ่งจุดสอง ห้า โอเคไหม หรือ หนึ่ง จุดสองสี่ห้าหก อ่ะ หนึ่งจุดสองสี่ห้าหก จะเห็นได้ว่าห้าอยู่ตัวรองสุดท้าย แล้วมีเลขตามหลังก็คือเลขหก ก็คือเลขอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ศูนย์ อ่ะ เราจะทำการตัดทิ้ง แล้วบวกเลขนัยสำคัญก็คือตัวก่อน ตัวก่อนเลขห้าเนี่ย เพิ่มขึ้นหนึ่งก็จะเป็น หนึ่งจุด สองห้า เท่ากัน เพราะฉะนั้นต่อให้เลขข้างหลังเป็นอะไรก็ตาม แต่ถ้าไม่ใช่ศูนย์ เราจะตัดทิ้งแล้วบวกตัวเลขข้างหน้าเพิ่ม หนึ่งค่าเสมอ อันนี้ก็คือหลักอีกหลักหนึ่งนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูการบวกและลบบ้าง อ่ะ การบวก และลบนะคะ การบวกและลบก็คือ เขาบอกว่าให้ อ่ะ ให้เหลือนะคะ จำนวน เลข เลขหลัง ทศนิยมนะคะ ให้เท่ากับ จำนวน ที่มี เลข ทศนิยม น้อย ที่สุด อย่างเช่น อ่ะ ยี่สิบจุดสอง บวกกับ สามจุดศูนย์สองสี่ อ่ะ บวกกับอะไรดี ศูนย์สามหนึ่ง อ่ะ ตัวที่น้อยที่สุดคือ ตัวที่ทศนิยมน้อยที่สุดคือ ตัวนี้ถูกต้องไหมคะ มีทศนิยมแค่ มีทศนิยมแค่หนึ่งตำแหน่ง ดังนั้นทศนิยมของเราที่เหลือไว้ต้องเป็นหนึ่งตำแหน่ง แต่ว่าอันดับแรกเนี่ย เราจะต้องทำการบวกออกมาก่อน อ่ะ บวกออกมาก่อน อ่ะ ตั้งบวกเลยไหมล่ะ ยี่สิบจุดสอง บวกกับอะไรคะ สามจุดศูนย์สองสี่ บวกกับ ศูนย์ ขอโทษนะคะ ตรงนี้จะเป็นต้องเป็น ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะ ศูนย์จุดสามหนึ่ง อ่ะ อันนี้เราทำการบวกลงมา บรรทัดสุดท้าย ก็คือ สี่ แถวที่สองมีสองตัวคือสองกับหนึ่งรวมกันเป็น สาม ถูกต้องไหมคะ บรรทัดนี้มีแถวนี้มีสามกับสองก็เป็นห้ากระจุด อันนี้มีสาม อันนี้มีสอง บวกออกมาแล้วได้ค่า ยี่สิบสามจุด ห้าสามสี่ แต่ทศนิยมเป็นไงคะ จะต้องเหลือ เลขทศนิยมจะต้องเหลือเท่ากับจำนวนที่มีทศนิยมน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นตามหลักเกณฑ์แล้วนะคะ ก็ต้องให้มันเหลือหนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ หนึ่งตำแหน่งก็จะเป็น ยี่สิบสามจุดห้า นะคะ ยี่สิบสามจุดห้า ตามหลักข้อแรกเลยที่เราบอกว่า ถ้าหากเลขตามหลังมีค่าน้อยเราจะปัดทิ้งนะคะ เราก็จะปัดทิ้งนะ มันน้อยกว่าห้านะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสาม เพราะว่าสามตัวนี้เป็นไงคะ น้อยกว่าห้าปัดทิ้ง แต่ถ้ามากกว่าห้าปัดขึ้นใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะตัดทิ้งนะคะ อันนี้คือการบวกและลบเนาะ อ่ะ ทีนี้มาดูการคูณและการหารบ้างนะคะ การคูณและการหาร อ่ะ การคูณและการหารเขาบอกว่าจำนวนตัวเลขนะคะ ที่มี เลขนัยสำคัญนะคะ น้อยที่สุด อ่า ปากกาไม่ออกซะงั้น อ่า น้อยที่สุดนะคะ จะเป็นตัวกำหนด ผลลัพธ์ของเลขนัยสำคัญนะคะ เหมือนกันกับบวกลบเลย ก็คือตำแหน่งเลขนัยสำคัญที่น้อยที่สุดจะเป็นคนกำหนดนะคะ อย่างเช่น อ่ะ คุณครูยกตัวอย่าง สองเก้าหนึ่ง คูณกับ สองเจ็ดสอง อ่ะ หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์แปดหก ทีนี้นักเรียน นักเรียนดูก่อน ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ สิ่งที่หนูจะต้องจัดการก่อนเลยเนี่ย อ่ะ หนูจะต้องจัดการคูณก่อนแล้วค่อยนำไปหารใช่ไหมคะ ก็คือคูณในวงเล็บนี้ก่อน หนูก็ต้องเอา สองเก้าหนึ่ง ไปคูณ สองเจ็ดสอง ก่อน ได้คำตอบออกมาเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้เดี๋ยวคุณครูกดขออนุญาตกดเครื่องคิดเลขเลยนะคะ ไม่ตั้งคูณนะ สองเก้าหนึ่ง นะคะ คูณกับ สองเจ็ดสอง อ่ะ ก็จะได้ เจ็ดพันเก้าร้อย เอ่อ เจ็ดหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง นะคะ แล้วเราค่อยเอา เจ็ดหมื่น เนี่ยนะคะ ไปหารกับ ศูนย์จุดศูนย์แปดหก อีกทีหนึ่ง อ่ะ หาร ศูนย์จุดศูนย์แปดหก คำตอบที่ได้ออกมานะคะ ก็จะได้ออกมา เก้าสองศูนย์สามเจ็ดสอง นะคะ จุด อ่า นักเรียนเอาใหม่ มันเขียนแบบว่าไม่ ไม่เต็มบรรทัด คุณครูว่ามันแบบว่า เดี๋ยวนักเรียนงง อ่า เอ๊ะ วันนี้ปากกาเป็นอะไรเนี่ย อ่ะ เก้าสองศูนย์สามเจ็ด อ่ะ แบตจะหมดหรือเปล่าคะ สามเจ็ดสอง คุณครูว่าปากกาคุณครูน่าจะแบตใกล้หมดปะ อ่ะ เก้าสองศูนย์ สามเจ็ดสองจุดศูนย์เก้าสาม นะคะ อันนี้คือคำตอบที่ได้เนาะ ทีนี้มาดูทศนิยมนะคะ ทศนิยมตำแหน่งที่น้อยที่สุดก็คือ ไม่มี ตำแหน่งที่น้อยที่สุดก็คือไม่มี เพราะฉะนั้นตัวนี้อ่ะ ตัวนี้มีทศนิยมสามตำแหน่ง ตัวนี้ไม่มี ตัวนี้ไม่มี ดังนั้นตัวที่ไม่มีจะเป็นตัวกำหนดทศนิยมนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนาะ เราก็จะมาปัดให้มันเป็นเท่าไหร่คะ เก้า เก้าเท่าไหร่ลูก อ่ะ ก็จะเป็น เก้าจุดเท่าไหร่คะ อันนี้ คำว่าไม่มีเนี่ยก็คือเป็นหนึ่งตำแหน่งจุดศูนย์ข้างหลังนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้อง ตัดปลายของมันทิ้งเลยถูกต้องไหมคะ ปลายตรงนี้ก็คือปัดทิ้งเลย เราก็จะเป็น เก้าจุดสอง คูณ สิบกำลังเท่าไหร่คะ กี่ตำแหน่งเอ่ย ห้าตำแหน่งถูกต้องไหมคะ เราก็จะเป็นหลัก หมื่นก็คือหลักแสน มีเลขศูนย์กี่ตัวเอางี้ดีกว่า สมมุติเราเอา เก้าจุดสอง แล้วต้องมีเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ ก็จะเป็น เก้าจุดสอง คูณ สิบ ยกกำลัง ห้า ดังนั้นนะคะ ตัวที่น้อยที่สุด อ่า ตรงนี้เป็นคำตอบ ตัวที่น้อยที่สุดก็จะเป็นตัวกำหนด เลขนัยสำคัญของผลลัพธ์นั่นเองนะคะ อ่า สำหรับ คลิป เลขนัยสำคัญนะคะ ก็จะมีทริคอยู่ทั้งหมดเท่านี้เนาะ ก็คือจะมีทริคเลขศูนย์ ทริค เลขห้า อ่า ทริคเลขยกกำลัง ทริคบวกลบคูณหาร ทริคบวกกับลบ แล้วก็ทริคคูณหารอยู่ทั้งหมด ห้า ทริคแค่นี้นะคะ นักเรียนไม่เข้าใจตรงไหนสามารถรีกลับไปดูได้หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะมาตอบเนาะ แต่ว่า อ่า ตอนนี้นะคะ ปากกาคุณครูก็แบตหมดพอดี แล้วก็คุณครูก็จะขอจบคลิปไว้เท่านี้นะคะ หากไม่เข้าใจตรงไหนก็ direct มาถามได้เลยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ